สวัสดีครับ แซมนะครับ แซมจะมา update stock ของตัวรถหมดสัญญาเช่าในโกดังของแซมนิดนึงนะครับ วันนี้วันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ปี 2566 นะครับ มา update stock กันนิดนึงว่ามีรถคันไหนเข้าบ้างเดี๋ยวแซม pan ให้ดูก่อนภาพกว้างๆนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แผ่นภาพกว้างๆนะครับมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยก็ได้ครับคันนี้นะครับเป็น 4 ประตูออโต้ยกสูงนะครับ ก็ที่เคยเห็นแซมรีวิวกันอยู่นะครับ เลขไมล์ไม่ข้ามแสนก็ราคา 579 นะครับ อย่างตัวนี้ Altis 1.6G นะครับ ปี 18 ไมล์ไม่ข้ามแสนนะครับ อยู่ที่ 459 นะครับ แล้วก็คันนี้อันนี้เตรียมปล่อยนะครับ คันนี้แซมเตรียมปล่อยแล้วนะครับ ราคา 349 ปี 18 นะครับ ตอนเดียวนะครับ เกียร์ธรรมดาตัว J พัท นะครับมาดูในโกดังกันดีกว่า ครับ ตอนนี้แซมก็จะมีออกบูธเป็นของบูธของธนาชาตินะครับนี่ นะครับของธนาชาติ ตอนนี้ธนาชาติดอกเบี้ยก็ถูกนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เท่านั้นนะครับ 48 งวดนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว Altis นะครับ เตรียมปล่อยนะครับ 459 นะครับ ไมล์หลักหมื่น นะครับ แล้วก็คันนี้ Camry นะครับคันนี้ Camry ปี 2020 นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคา 919 ครับ เป็นน้ำมันนะครับ 2.0G นะครับ ของ Altis ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้แคป นะครับ ตัว J พัดนะครับ ปี 18 นะครับ ราคา 379 นะครับ ตัว J พัดนะครับ แล้วก็นี้เราเพิ่งเข้านะครับ เป็น 4 ประตูออโต้ยกสูงเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับ Xpander ครับ ราคา 599 ครับ เลขไมล์ประมาณ 20,000 นะครับ Camry แซมก็มีนะครับดู Camry กันนิดนึง นะครับ Camry ตัวนี้ 2.0G นะครับ เบนซ์ก็มีนะครับ ใครสนใจคันไหนก็สอบถามแซมกันเข้ามาได้นะครับ เอาพาดก็มีอีกเช่นกันนะครับ นี่ ส่วน Camry คันนี้ปี 18 นะครับ 2.0G นะครับ เลขไมล์ประมาณ 70,000 นะครับแซมเปิดราคา 689 นะครับ แล้วคันนี้ติดจองแล้วนะครับ เป็นปี 2016 2.5 ไฮบริดนะครับ เลขไมล์อยู่ 120,000นะครับ อันนี้แซมเปิดจำหน่าย 599 ครับ ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ก็ยังมีตัวยอดนิยมยังมีอยู่นะครับ 4 ประตูออโต้ยกสูง นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นแถบด้านในเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเตี้ย 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ยาวเลย สีบรอนซ์เงินทั้งหมดปี 2018 ทั้งหมดนะครับ นี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แคปเกียร์ธรรมดา 4x4 นะครับแซมเปิดราคา 519 ครับปี 18 นะครับ อันนี้ตัวเตี้ยนะครับตัว Z Edition ตัวเตี้ยนะครับปี 19 นะครับ นี่ดูหน้าก่อนหน้าใหม่หน้าล็อกโค คันนี้แซมเปิด 439 นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ตู้แห้งนะครับเพิ่งเข้านะครับ ปี 2019 นะครับราคาเนี่ยแซมยังไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าราคามาจะแจ้งกลับมาในทางคอมเมนต์นะครับผม ดูกันเรื่อยๆครับ มารถที่ยังมีอยู่พอสมควรเลยจะเป็นตัว 4 ประตูตัวนี้นะครับ 4 ประตูออโต้นะครับยกสูง 2.4 E Prerunner นะครับปี 18 จะมีทั้งแบบหลังคา Carry Boy กับแบบกระบะ liner ปกตินะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับตัว Athlete นะครับ ปี 2022 ครับเลขไมล์หลักพันเป็นตัวท็อปสุดนะครับแซมเปิดจำหน่าย 879 นะครับ รถปีเดียวนะครับตัวท็อปสุดของตัว Athlete นะครับ อัลติสก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับเลขไมล์หลักหมื่น เพิ่งหลุดเข้ามาคันหนึ่งนะครับมีจอดแอบไว้อยู่เดี๋ยวแซมพาไปดู เป็นเครื่อง 1.6G เบาะสีครีมหรือสีเบจนะครับ มีจอดหมกไว้ด้วยนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับที่นี่นะครับ เก่งไม่กลัวกลัวช้านะครับที่นี่ อย่างแซมมีลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาดูรถ ระหว่างการเดินทางจะเข้ามาดูรถ รถติดจองเรียบร้อยแล้วครับก็ น่าเสียดายจริงๆนะครับ แต่ว่าเราก็มีหลากหลายคันให้เลือกนะครับอย่างคันนี้เราก็มีนะครับเป็นอีซูซุตัว ตอนเดียวนะครับเกียร์ธรรมดา คันนี้แซมเปิดอยู่449นะครับปี18นี่คันนี้4ประตู เกียร์ธรรมดาตัว J พัทนะครับปี18เลขไมล์ 90,000 แซมเปิด409ครับ นี่คันนี้ที่แซมบอก คันนี้เลขไมล์ 85,000 ปี 2018 นะครับ มาดูกันนิดนึงนะครับ นี่ครับ มีจอดซ่อนไว้ด้วย 85,000 นะครับ นี่ คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับล็อตที่แล้วเข้ามา8คันติดจองหมดแล้วครับคันนี้เพิ่งเข้า ยังไม่มีติดจองนะครับ นี่ ส่วนคันนี้จะเป็นรถของ พี่ประสิทธิ์นะครับจองออนไลน์จากน่านเลยนะครับเตรียมตัวจัดไฟแนนซ์นะครับ ยินดีด้วยกับพี่ประสิทธิ์นะครับผม แซมดูรถให้เรียบร้อยครับรับรองว่าหน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับ นี่นะครับยินดีด้วยครับ นี่ครับก็คร่าวๆก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ4ประตูออโต้คันนี้ก็เลขไมล์หลักหมื่นเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปี 19 ครับตัวหน้ายาว รถตู้หน้ายาวนะครับเลขไมล์ประมาณหลักหมื่น 60,000นะครับแซมเปิดอยู่ที่ 1,019,000 1,119,000นะครับตัวนี้ ยังว่างอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับ ไททันนะครับ439ครับ ปี 22 นะครับ แคปตัวมี คอกนะครับไทเทเนียมนะครับ โอเคเอาเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้อาจจะ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปใครสนใจก็ทักหาแซมได้ครับหรือโทรหาแซม 0863543692 นะครับ มาไม่ถูกโทรหาแซมได้เลยครับ 0863543692 ครับเบอร์เดียวรู้เรื่องสวัสดีครับ